สี ถ้ามันเอียงมาด้านซ้ายและมันแดงเนี่ยใช้ได้ไหม ไม่ได้ถ้ามันเอียงไปด้านขวาเกินสีเขียวไปแล้วได้ไหม ไม่ได้มันอาจจะระเบิด ฉะนั้น มาหาเราใช่ไหม ฉะนั้นเราต้องยืนเหนือลมหรือใต้ลม เหนือลมทางนี้นะคุณครูไปยืนอยู่ฝั่งโน้น ยืนตรงโน้นฉีดไปเนี่ย ปลอดภัยยัง ปลอดภัยแล้วแสดงว่าเราต้องยืนเหนือลมเหนือใต้ลมเหมือนกันแต่มันจะไม่ทำให้อับออกซิเจนเพราะมันเกิดการเจือจางในอากาศแล้วฉะนั้นระยะที่มันปลอดภัยระยะที่มันสามารถใช้งานได้คือกี่เมตร2 4 2 เมตรไม่ได้เหตุผลที่ไม่ได้เพราะว่า ไม่อยู่ในสีเขียวถ้าไม่ได้อยู่ในสีเขียวแสดงว่ามันไม่มีแรงดันแล้วมันจะไม่สามารถกดออกมาได้แล้ว ถังแบบนี้จะใช้ได้แค่ ครั้งเดียว การมันอยู่ด้านไหน ด้านบนใช่ไหมครับด้านบนพอสลับมาปุ๊บจากด้านบนก็อยู่ด้าน ล่าง ทุกกี่เดือน ทุก6 เดือนให้เรายก ถังไม่ใช่รถตามเข้ามา1 เมตร ยกดูนะฟัง มันมีอะไรร่วงมา มันเหมือนทราย ร่วงมาจากด้านล่างมันก็อยู่ด้านบนสลับมาแบบนี้
เป็นหัวหน้าฝ่ายเราสารภัยของอบต.พนานิคมนะ ผู้เกียรติของเรานะก็ได้มาอธิบายนะครับในเรื่องของการใช้ถังดับเพลิงเด็กๆก็ผ่านการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องถังดับเพลิงเนี่ยมาค่อนข้างเยอะแล้วใช่ไหมครับเหมือนสลักระเบิดนะ ตอนนี้เวลาตรวจเช็คก็คืออันดับแรกที่ รานบอกก็คือมีที่ เกจวัดที่เกจตรงนี้นะครับ ถ้าถังใช้ได้ต้องอยู่ในพื้นที่สี นะครับเวลาเราใช้เราต้องตรวจเช็คตรงนี้เป็นประจำนะครับเวลาใช้นะครับ เวลากดนะครับเรา
ฮัลโหลพี่
ตอนนี้อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคน
ยัง
บางทีถ้าเราถนัดซ้ายถนัดขวาเนี่ยสมมติว่า
ยัง
ครูเป็นคนถนัดขวาใช่ไหมครับครูเวลาครูกดเธอว่าครูต้องใช้มือไหนเป็นต่อนาถังนะครับ
นิคมสร้างเข้ามา
ไม่ยากนะเวลาใช้แต่สมมติถังแบบนี้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวสมมติถ้าเกิดไฟไหม้พัดลมลุกนิดเดียวแล้วกดฟืดประมาณ3 วิถังอันนี้คือก็จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับอันดับแรกทำยังไง ทำยังไงเอาหยิบเลยหยิบทำก็ดูหน่อยหยิบเลยกด ดึงก็คือดึง ดึงออกไหม ดึงเสร็จปุ๊บ แล้วไงต่อ กดสลักสมมติสลักอยู่นี้ทำยังไงลูก ก็ดึงสลักออกมาใช่ไหมแล้วก็ทำไงต่อครับเธอถนัดมือไหน เอามือซ้ายแล้วแต่นะแล้วแต่ความถนัด แล้วลองกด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 กด อย่างนี้ใช่ไหมกดพ่นไปทางไหน ที่มีอะไร กดไปทางที่มีอะไร ที่มีกองไฟระยะห่างเท่าไหร่2 ถึง 4 เมตรถูกไหมครับ ตบมือให้เพื่อนหน่อยนะครับเก่งมากเป็นการตรวจสอบเราดูจากอะไรแรก
เข็มครับ
ดูว่าเข็มมันเป็นยังไงครับ
สีเหลืองครับ
อยู่ที่ไหนครับ
สีเขียว
เดี๋ยวขึ้นสีเขียวถ้ามันไปสีแดงใช้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ แล้วดูที่ไหนอีกเวลาดูแลสายปลายสายเป็นไงครับ ว่ามันมียังไงปลายสายเป็นไงดูอะไรมัน
ว่าปิดหรือเปล่า
ถ้ามันไม่ปิดอยู่มันจะมีความเสี่ยงเป็นยังไง เขียนไม่ออกเพราะอะไร เป็นแอปพลิเคชัน LINE นะครับก็คือสามารถแจ้งเกี่ยวกับเหตุไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้หรือเหตุร้ายเหตุด่วนอะไรต่างๆได้นะผ่านแอปพลิเคชัน Traffic Fondue เราจะมีโทรศัพท์ทุกคนจะมี LINE ถูกไหมครับเล่น LINE เราก็จะสแกนตรงนี้นะแอปพลิเคชัน LINE การ Traffic Fondue ในการแจ้งเหตุของตำบลพนานิคมของเราเพราะฉะนั้นเด็กๆเอาสิ่งพวกนี้นะไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับเพื่อความปลอดภัยของอะไร ตัวเราเองในชีวิตและทรัพย์สินของเราของพ่อแม่เราของบ้านเราหรือของเพื่อนพี่น้อง